สวัสดีครับรายงานกำลังเข้า แนวรบที่สองนะครับโสมศิริการ์เด้นนี่เลียบคลองสิบสามนะมีอพาร์ตเมนต์เก่าๆอยู่ทางเข้าไฟทางมีแล้วนะครับดูสิครับคลองสิบสามเนี่ยที่เขียนว่ายิ่งตระการมินิมาร์ทนะครับ ตรงนี้ที่มีปะยางเนี่ยไฟหน้าถนนเนี่ยนะครับมีไฟทางเรียบร้อยเลี้ยวเข้าซอยนี้เลยครับ เราขายจบไปสองโครงการตอนนี้เหลือโครงการสุดท้ายแปลงร้อยยี่สิบตารางวาเป็นแปลงทำเลที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ อ่าร้อยยี่สิบตารางวาเหลือถ้าจำไม่ผิดเหลือสี่แปลงมั้งนะครับสี่แปลงนะครับติดต่อผ่านทีมงานได้เลยดูนี่ครับซอยถึงแม้จะเป็นถนนหินคลุกก็ดีแต่อีกไม่นานทราบมาว่า จะลาดยางนะครับงบประมาณอะไรผู้ใหญ่บอกเรียบร้อยแล้วก็สังเกตไหมครับไฟฟ้าแรงต่ำแรงสูงมีเลยและที่สำคัญไฟทางก็มีครับฝั่งฝามือนี่เป็นไร่หญ้านะครับเขียวขจีนี่ครับดูเหมือนจะเล็กจริงๆไม่เล็กอันนี้คือด้วยความที่มีบ้านอยู่สัก ในนี้น่าจะเจ็ดแปดหลังนะครับเจ็ดแปดหลังนี่ครับไฟฟ้าแรงต่ำแรงสูงเห็นไหมครับ โสมศิริการ์เด้นเลียบคลองสิบสามบึงคอไห นะครับแนวรบที่สองสำหรับวันนี้ นะครับติดต่อผ่านทีมงานเราด่วนนะครับนี่มีที่ไหนครับ ไฟฟ้าแรงต่ำแรงสูงมีไฟทางด้วยเข้าบ้าน นะครับถนนเนี่ยเป็นหินคลุกและดินบางส่วนแต่ว่า อีกนิดนึงนะครับ ก็ไม่นานคงมีลาดยางเข้ามาแน่นอน ติดต่อผ่านทีมงานเราด่วนเลยนะครับเหลือน้อยมากแล้วนะครับเรามีทั้งหมดสามโครงการขายไปทั้งหมดสิบกว่าแปลงหมดไปแล้ว นะครับเกือบยี่สิบแปลงแล้วขายหมดไปเหลืออยู่ประมาณสี่แปลงสุดท้ายมั้ง นะครับแปลงละร้อยยี่สิบตารางวาคุยได้ทุกเงื่อนไขเลยนะครับ สดผ่อนนะครับ นี่ครับไฟฟ้าแรงต่ำแรงสูงมาเข้ามา เยอะแล้วนะครับ อีกสัก สาม ร้อยเมตรก็น่าจะถึงที่เลยนะครับนี่ตรงนี้ยังมีอยู่เนี่ยไฟแรงสูงมาสุดแค่นี้นี่แรงต่ำไฟทางมาถึงนี่เลยเห็นไหมครับโอ้สุดยอด นะครับ นี่ครับ ที่ธงชุดแรกตรงนี้ ขายไปแล้วครับ เอส หนึ่ง เอส สอง อ่าเสาก็มาถึงนะครับตรงนี้แค่ ดึงมาอีกสามต้นนี่ขายไปแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปให้ถึงจุดเลยนะครับที่เราจะขายแป๊บเดียวเองไหมครับจากปากซอยผมเข้ามาหนึ่งนาทีกว่าๆนี่ครับ เห็นธงสีส้มมานะครับ แปลงที่ หนึ่งสองสาม สี่ขายไปแล้วห้าหกรู้สึกเหลือห้าแปลงแปลงละร้อยยี่สิบตารางวานี่ครับบรรยากาศสวยงามเลย นี่เป็นสี่แยกเลยครับซ้ายมือก็จะเลี้ยวไปออกรังสิตนครนายกเลยมีซุ้มประตูรังสิตการ์เด้นแปลงนี้ครับสวยสุดนะแปลงหัวมุมนะครับตรงนี้ห้าพันมั้งนะครับ นี่ครับ ติดต่อผ่านทีมงานเราด่วนด่วนเลยนะครับด้านหลังนะครับมีลำรางด้วยเพราะฉะนั้นที่ดินที่มีลำรางเนี่ยหายากนะครับ หนึ่งล็อกที่หนึ่งล็อกที่สองล็อกที่สามตรงนี้ครับนี่แค่นี้ ล็อกสี่นี้จองแล้ว ห้าหกยังเหลือเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองจองครบแล้วหมดแล้วนะครับทำสัญญากันละ โอเคติดต่อผ่านทีมงานเราด่วนเลยนะครับสวัสดีครับ นี่ครับหน้าที่แปลงที่ยังเหลืออยู่ครับ ล็อกที่หนึ่ง ตรงอันแรกเลยครับล็อกที่สองล็อกที่สาม ล็อกที่สี่ตรงนี้ขายไปแล้วล็อกที่ห้านี่สวยนะครับมีต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ ได้ต้นหนึ่งด้วยนะครับต้นใหญ่เลยนะครับอยู่ข้างๆขอบพอดีด้านหลังนะครับ อ่าเกือบติดร่องอ่า ลำรางด้านหลังเลย นะครับล็อกนี้สวยมากล็อกที่ห้านะครับมีต้นไม้หนึ่งต้นในแปลงอันนี้อีกต้นหนึ่งต้นอะไรไม่แน่ใจแล้วก็ต้นโดนต้นอะไรเอียงๆอยู่อีกต้นหนึ่งถ้าก็มีสามต้นนะครับล็อกที่ห้าสวยแล้วก็ ล็อกที่หก นะครับ ห้าล็อกสุดท้ายแล้วครับด้านหลัง มีสนามหญ้านะครับติดกับลำราง ด่วนเลยนะครับวันนี้แนวรบที่สองแล้วนะครับ โสมศิริการ์เด้นเรียบคลองสิบสามบึงคอไหด่วนเลยนะครับที่ดิน ขายผ่อนอย่างเดียวนะครับเดือนหนึ่งหลักพันบาทเท่านั้นเองที่สวยมากเลยครับนั่นแหละเสาไฟมาปักถึงพอดีเลยนะครับเห็นไหมครับ นะครับแล้วกติกาของการไฟฟ้าถ้าร้อยสี่สิบเมตรไม่เกินไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายเลย นะครับ รออีกนิดที่นี้พัฒนาสวยงามแน่นอนนะครับติดตามผ่านทีมงานเราเลยนะครับ โสมศิริการ์เด้นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับขายมา สาม เฟสแล้ว นี่ครับสวัสดีครับ